นายกเทศมนตรีใช้อาวุธปืนยิง เมียเดินมาเท้าเอวแล้วด่าข่มขู่ในการที่จะฆ่าให้ตาย
เราได้ไปซื้อที่ดินที่ตรงเนี้ยค่ะตอนปี 60 เขาก็มาขอซื้อคืน ซึ่งเราก็บอกว่าเราไม่ขายกลับ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ทำสิทธิประโยชน์ก็คือเอาไว้ทำกิน ก็เลยทำการรังวัดที่ก็ได้รู้ว่าเขาทำกำแพงแบบเหมือนลุกล้ำเข้ามาในที่เรา แล้วก็มีไอ้หลังคาค่ะยื่นเข้ามาประมาณ 50 เซนก็เลยบอกเขาว่าช่วยแก้ไขตรงเนี้ยให้หนูทีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้ แล้วประมาณตอนปี 65-66 คือเขาไม่ได้แก้ไขอะไรให้เราเลย คือเหมือนเขาแค่ทุบกำแพงไปนิดเดียว แล้วก็ฉาบใหม่ตรงที่มันเอียงออกมาแค่นั้น ทางพ่อหนูเขาก็ได้คุยกับทางนายกอะค่ะ อยากให้ทำรางน้ำเวลาฝนตกน้ำมันไหลเข้าที่เรา ส่วนท่อทิ้งน้ำเสีย อยากให้เขาฝังท่อ พ่อก็บอกไปว่าไม่งั้นนะคะซื้อท่อมาก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาอะฝังให้ คือทางเราจะฝังให้เขาเองโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร เขาก็บอกว่าอ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมซื้อมา แล้วเสร็จแล้วก็เงียบไป จนมาหนูจะมาทำร้านรับซื้อยาง แต่เขาอะกลับมองว่าการรับซื้อยางเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นให้กับเขา แต่ซึ่งหนูอะยังไม่ได้ทำ เขาก็เลยแบบเหมือนพยายามกีดกันเราทุกอย่างไม่ให้เราแบบทำตรงเนี้ยค่ะ
หนูไปร้องอบต.แล้วให้ช่วยหนูหน่อยปรากฏว่าอบต.ไม่ช่วยเลย
ใช่ ค่ะ
บอกอ๋อถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องที่ดินลุกล้ำเนี่ยไปเรียกทางฝั่งของที่ดินมาจัดการเองก็แล้วกันไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็ให้เขียนคำร้อง แล้วเขาก็จะส่งไปที่อำเภอ แล้วอำเภอจะส่งไปที่อบต.
กริบไหม หนูฟ้องเองเลย
ใช่ค่ะ
ฟ้องเองเสร็จปุ๊บ10 วันมายิงถล่ม
ใช่ค่ะ
อ้าว
เจ้าแม่กู
นี่
มึงเจอกู มา ปะไร มึงหยุดเลย เดี๋ยวกูยิงหมด
มึงกลับไปถามลูกพี่มึงดีๆว่าอยากจะอยู่เป็นมิตรหรือเป็นศัตรู กูไม่เคยทำอะไรเลยแล้วมึงไปร้องเรียนกูอะ มึงอยากอยู่ยังไง
โอ้ยออกมาออกมา
ไม่ต้องหลบเลยนะมึงไปถามเลยนะ
โอ้ยออกมา เดี๋ยวยิง ยิงตายหมด
มึงไปฟ้องใคร
ออกมา
ออกมาว่ะ ไอ้หน้าหมา ยิงอีกแล้วไอ้หน้าหมายิงอีกแล้ว
ออกมา ออกมา
ยิงอีกแล้ว
ออกมา ออกมา
ตอนนั้นนะพอเราเข้าไปหลบอยู่เนี่ยไปหลบอยู่ที่ไหน
ให้น้องๆอยู่ในห้องน้ำแต่ผมอยู่หน้าห้องน้ำ
กลัวไหมตอนนั้นถามจริง
กลัวครับถ้าเขาเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็น่าจะตายหมด
พี่ลีก็ไปหาปืนลูกซองมาครับ
พอคุณเอาได้ปืนลูกซองมาคุณทำยังไงวันนั้น
ยิงขึ้นฟ้าเป็นนัดหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาเข้ามา
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินเข้าไปในบ้านเลยเนี่ยคุณใส่เขาไหม
ถ้าเขาง้างปืนมาผมก็ต้องใส่ครับ
กรณีบุกรุกในเวลากลางคืนโทษค่อนข้างแรงมีโทษ5 ปีในกรณีพกพาอาวุธและเครื่องกระสุนไปยิงในที่สาธารณะทำให้เสียทรัพย์รวมถึงข้อหาหลักก็คือพยายามฆ่ามีโทษตั้งแต่ 15 ถึง 20 ปีครับรวมถึงประหารชีวิตแต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือในกรณีที่น้องเขายิงปืนสวนออกไปหรือว่ายิงปืนขึ้นฟ้ากรณีนี้ถือเป็นการป้องกันที่ไม่เกินกว่าเหตุครับ
มีคนมาขอเจรจาใช่ไหม
มาพูดคุยว่าอยากจะเข้ามาขอโทษมันเลยขั้นตอนนี้มาเยอะแล้วคือเหมือนแบบทางเราก็ไม่อยากขอยอมความแล้วค่ะ
ใครมาเจรจา
ญาติเขาค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านสองท่านแล้วก็มีท่านปลัดค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาเจรจา
ค่ะมีผู้ใหญ่บ้านมา
ปลัดมาเจรจาไปยิงบ้านนะพวกจนเขาเกือบตาย นะถ้าลูกกระสุนไปโดนเขาคือเขาตายเลยแต่กลับมาบอกว่าให้ปลองดอง
ครับ มันย้อนแย้งกันมากมันไม่เหมาะสมแต่แน่นอนตามประเพณีเขาคงจะมาคุยเพื่อให้เรา เหมือนกับว่าให้เราไม่เอาความอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ท่านนายอำเภอเชียงคานเนี่ยได้มีคำสั่งก็คือให้นายกรัฐมนตรีตำบลธาตุเนี่ยนะหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะทราบผลการสอบสวนนะครับเนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีโทษสูงนะครับ
ตอนนี้เขาได้ประกันตัวมาจากศาลหรือจากโรงพักครับ
จากตำรวจครับ
จากตำรวจครับจากตำรวจครับ
จริงๆผู้เสียหายไปร้องกับตำรวจได้นะครับถ้าไม่ร้องเนี่ยตำรวจเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาให้เกียรติเพราะเห็นว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นถ้าเขาไม่ให้ประกันเดี๋ยวก็จะถูกโวยวายถูกสมาคมถูกอะไรต่างๆโวยวายลักษณะของนายกคนนี้ต้องไปสงบสติอารมณ์อยู่ในคุกสัก6 เดือนหรือปีนึงผมว่าเขาน่าจะทบทวนชีวิตได้ คือ ถ้ากล้าทำขนาดนี้
ทางฝั่งของผู้เสียหายร้องไปเนี่ยครับทุกอย่างเงียบกริบหมดเลยฮะเพราะว่ามันมีผลไปกระทั่งของทางอย่างที่ท่านว่าหรือเปล่าครับว่าท่านอาจจะเป็นนายกเล็กต่างๆนานามันก็เลยมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับท่าน
อ๋ออันนี้แน่นอนครับผมเราต้องพูดความจริงกันนะถ้าเราพูดเรื่องไม่จริงกันเนี่ยบ้านเมืองก็แก้ปัญหาไม่ได้
ตอนนี้ตั้งข้อหากี่ข้อหายังไงบ้างครับท่านครับ
บุกรุกเคหสถานโดยมีอาวุธนะร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่2 คนขึ้นไปครับแล้วก็ในเวลากลางคืนแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าพาอาวุธปืนไปทางสาธารณะครับผม
ท่านครับตอนนี้ทางฝั่งของผู้เสียหายครับเขาก็กังวลใจเพราะมีการประกันตัวมาแล้วดูแลเรื่องของความปลอดภัยยังไงได้บ้าง
ถ้าทางผู้ถูกกล่าวหาไปข่มขู่หรือว่าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานก็คงจะทำคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลยกเลิกประกันตัวครับ
ท่านชาดานะท่านบอกว่าการประกันตัวไปอะไรเงี้ยหรือว่าการที่มีเรื่องกับนักการเมืองเนี่ยบางครั้งตำรวจก็เกรงใจนักการเมืองท้องถิ่นเหมือนกันอันนี้ท่านมองยังไงครับท่าน
ถ้าเกรงใจผมก็คงไม่ไปขอให้ศาลออกไหม เราว่าไปตามพยานหลักฐานไม่ได้ว่าเกรงใจนักการเมืองไม่แจ้งไม่ใช่อย่างนั้นคือมันตามข้อเท็จจริงนะ
พฤติกรรมของนายกเล็กเนี่ยถือว่าอุกอาจเกินไปถือว่าเป็นการเจตนาฆ่าที่ชัดเจนมากครับมีการเลือกยิงมีการเตรียมกระสุนมีการพูดคัดจามันมีเวลาในการไตร่ตรอง ถ้าเกิดเขาจะไม่ยิงต่อเขาหยุดได้แต่เขายิงต่อพยานหลักฐานชัดเจน เขาปฏิเสธลำบากมากครับ